MED C M U Podcast. ฟัง for health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพนะคะ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อยู่กับดิฉัน ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พอดแคสต์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คณะแพทย์มช.จัดทำขึ้น เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบในการฟัง และรักในการดูแลสุขภาพนะคะ ได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องในการดูแลตัวเองและคนที่คุณรักค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับเรื่องที่จะมาพูดคุยกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญของเดือนพฤษภาคมค่ะก็ในเดือนพฤษภาคมนะคะ เราก็จะมีวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ หลายวันเลย ไม่ว่าจะเป็นวันความดันโลหิตสูงโลก วันจิตเภทโลกนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งวันค่ะ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ วันปัสสาวะรดที่นอนโลกค่ะ คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า ฟังผิดหรือเปล่า ไม่ผิดนะคะ มีวันนี้อยู่จริงๆค่ะ แล้ววันนี้เป็นยังไงที่มาที่ไปรวมถึงอาการ แล้วก็เกิดขึ้นในเด็กได้เท่านั้น หรือในผู้ใหญ่เองก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคนี้ได้ เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของวันปัสสาวะรดที่นอนโลกกันค่ะ ซึ่งอาจารย์หมอก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิษณุมหาวงศ์อาจารย์ประจำหน่วยศัลยศาสตร์ระบบปัสสาวะ ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ อย่างที่พูดคุยกันตั้งแต่ต้นรายการมาเลยค่ะ วันปัสสาวะรดที่นอนโลก วันนี้มีอยู่จริง ก็
มีอยู่จริงครับ มีอยู่จริงฟังดูมันก็แปลกเนาะ
ค่ะ
ก็ว่า เอ๊ะ เรื่องปัสสาวะรดที่นอนมันต้องเป็นเรื่องระดับโลกเลยเหรอ อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ผู้ฟังก็เอ๊ะฟังผิดหรือเปล่า
ฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ
มันมีจริงๆมีจริง
มีอยู่จริง แล้วก็จะเป็น ในเดือนพฤษภาคมของทุกปี
ครับ ก็เขาจะจัดกำหนดแปลกนิดนึง อาจจะไม่เหมือนวันของโลกอื่นๆนะครับ วันโลกอื่นก็จะฟิกไปเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นวันนี้วันนี้ไปเลยของปีนั้น แต่ว่าอันนี้ก็เป็นวันอังคารสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะฮะ
ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ด
ซึ่งอ่าสามสิบเอ็ด ใช่ครับสามสิบเอ็ด
ค่ะอ๋อ
ใช่ครับ
คือตัวเลขของวันเนี่ยไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นวันไหน แต่เป็นวันอังคารสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมก็แต่ละปีก็อาจจะต่างกันออกไปนะคะ
อืม ใช่ครับใช่ ครับ
ค่ะ แล้วก็พอจะทราบถึงวันนี้ละว่ามีอยู่จริง
ครับ
แล้วที่มาที่ไปถึงการที่จะต้องมีวันนี้เขาจัดขึ้นเพื่อจะรณรงค์ยังไงบ้างคะอาจารย์หมอคะ
อืม ครับ ก็คือว่าจริงๆเรื่องของปัสสาวะรดที่นอนเนี่ย มันก็มีมาตั้งแต่มีมนุษยชาติแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันเหมือน อ่า เป็นเรื่องที่ อ่า ถูกปกปิดอยู่นะครับ แล้วก็บาง
ค่ะ
บางที่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดเนาะ เช่นคนสมัยโบราณ สมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ผมยังไม่โบราณเนาะแต่ว่าหมายถึงว่า
ค่ะยังค่ะยัง
คนสมัยโบราณนี่ก็อะไรยุคก่อนๆนะครับ
ในยุคก่อนๆค่ะ
ยุคก่อนๆเนี่ย ท่านบอกว่าถ้า ถ้าปัสสาวะนอนก็เหมือนจะมีปัญหาทางจิตใจอะไรเงี้ยฮะเป็นความเครียดหรือว่าเป็นการทำเพื่อเรียกร้องความสนใจ
ค่ะ
เคยได้ยินอย่างนี้ไหมครับ
เคยค่ะ
อ่า
ซึ่งการปัสสาวะรดที่นอนเนี่ยอาจารย์หมอคะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าอายุเด็กๆเท่านั้นที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
อืม
ทราบว่าอย่างบางทีการเปลี่ยนสถานที่หรือที่ที่เราไม่คุ้นเคย
อืม อืม
ความเย็นของห้องเนี่ยเหมือนมันมีผลหมดเลย ผู้ใหญ่เองก็มีโอกาสที่จะปัสสาวะรดที่นอนได้
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคืน
อ่า ก็เป็นไปได้ครับ
อ่ะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อ โรคของปัสสาวะรดที่นอนเนี่ยจะเป็น อ่า ภาวะที่เกิดขึ้นในเด็กเนาะ
ค่ะ
เด็กทุกคนเราต้องผ่านการปัสสาวะรดที่นอน
ใช่ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่อายุ ห้า ขวบไปแล้วนะฮะ เต็มห้าขวบแล้วเนี่ย
อืม
ก็ควรจะไม่ปัสสาวะรดที่นอนแล้วนะแต่อย่างไรก็ตามในเด็ก
ค่ะ
หนึ่งร้อย คนเนี่ยฮะ ตรงอายุประมาณ ห้า ขวบเนี่ย ก็ยังมีคนที่เขาปัสสาวะรดที่นอนอยู่ประมาณ สิบห้า คน สิบห้า
ค่ะ
คนอ่า ซึ่งในคนกลุ่มเนี้ยส่วนใหญ่ก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไร แล้วก็การปัสสาวะรดที่นอนเนี่ยก็จะค่อยๆหายได้เอง
ค่ะ
เมื่ออายุมากขึ้นเรื่อยๆ ได้เองประมาณสักปีละ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ จนเหลือปัสสาวะรดที่นอนที่เหลือไปจนตรงอายุผู้ใหญ่เนี่ยเจอได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋ออาจจะมี
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อ่าแต่ในกลุ่มนี้เราเรียกว่าเป็นการปัสสาวะรดที่นอนตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่
เด็ก
กำเนิดเลยเนาะ ตั้งแต่เป็นมาไอ้เนี้ย
ค่ะ
งั้นเราจะเริ่มให้ ให้ความสนใจเขาว่า เอ๊ะ เขามีปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอายุประมาณสัก หก ขวบขึ้นไป แล้วจะเริ่ม
อื
ควรจะเริ่มรักษาแนะนำให้เจอแพทย์อะไรเงี้ย
ม
สัก เจ็ด ขวบอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ไม่ควรจะปล่อยไปคิดว่าเป็นเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อ เรื่องของเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ไอ้ที่ว่าเรียกร้องความสนใจหรือเป็นทางปัญหาทางจิตใจเนี่ย มีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เป็นสาเหตุอันนี้
อืม
แต่ว่าอืม
นี่คือทางด้านการแพทย์ก็มองว่าเป็น
อืม
โรคที่ต้องได้รับการรักษา
และมีสาเหตุชัดเจน
มีสาเหตุที่ชัดเจนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ฟังท่านไหนที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่นะคะ มีกลุ่มลูกหลานที่
ครับ
อาจจะห้าขวบขึ้นไป
ใช่ครับ
เจ็ดขวบแล้วก็ยังมีปัสสาวะรดที่นอนอยู่
ครับ ครับ
สาเหตุของการปัสสาวะรดที่นอน
ครับ
ในมุมมองของแพทย์เองเนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับ สาเหตุใน ในเด็กหลักๆนะครับ
ค่ะ
จะมีอยู่ทั้งหมด เอ่อ สี่ส่วนด้วยกันนะครับ สี่ส่วนด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนแรกก็อยู่ที่สมองครับ เป็นเรื่องของการ เอ่อ นอนหลับที่ เอ่อ เราเรียกว่าเป็นการนอนหลับที่ไม่ค่อยได้คุณภาพ เราจะบอกว่าคนปัสสาวะด้วยนอนแปลว่าคนหลับลึก แต่จากการศึกษาเยอะๆเนี่ย เขาบอกไม่ใช่นะครับ มันเป็นการหลับตื้น
ค่ะ
แต่เป็นการหลับตื้นที่ไม่มีคุณภาพ แต่ปลุกยาก
อ๋อค่ะ
อ่า ก็ปลุกยาก คนที่ไม่ปัสสาวะที่นอน เด็กที่ไม่ปัสสาวะที่นอนเนี่ย เขาจะหลับลึกแล้วก็มีคุณภาพกว่า แต่พอ bladder กระเพาะปัสสาวะเขาเต็มเนี่ย
ค่ะ
เขาจะรู้สึกได้ว่าเขาจะต้องตื่นแล้วไปปัสสาวะ
อืมค่ะ
แต่แต่เด็กที่ปัสสาวะรดที่นอนเนี่ยเขาจะหลับตื้นแต่ว่าปลุกยากแล้วก็ไม่ค่อยรับรู้ว่า กระเพาะปัสสาวะเขาเต็มแล้วนะงั้นพอมันเต็มปุ๊บเขาก็ เขาก็ไม่ตื่นอ่ะเขาก็เขาก็ฉี่ไปเลยโดยที่ไม่รู้ตัวครับเออ
ค่ะก็คือส่วนของสมองนั่นเองค่ะ
อันนี้ สมองเป็นสาเหตุแรกเนาะสาเหตุที่สองเป็นส่วนของที่ไต นะฮะก็ไล่ลงมาเรื่อยๆที่ไตเนี่ยอ่าจะมีสาเหตุหลักก็คือว่า
ค่ะ
ผลิตน้ำ ปัสสาวะเยอะผิดปกติในช่วงกลางคืน
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมว่ามันเป็นโรคจริงๆมันไม่ใช่เรียกร้องความสนใจ
ใช่ เป็นเป็นโรคที่มีสาเหตุมีที่มาที่ไปจริงๆค่ะ
ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ ในเด็กกลุ่มนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ตอนกลางวันเนี่ยเขาจะเหมือนเด็กทุกคนนี่แหละปัสสาวะเขาก็จะปริมาณเท่ากับเด็กทุกคนแต่พอตกกลางคืนแล้วเนี่ยปริมาณปัสสาวะเขาจะเยอะกว่าเด็กปกติทำให้มันเกินความจุของกระเพาะปัสสาวะ เขาก็เลยต้องปัสสาวะรดที่นอน
อืม
นะฮะอืม
ค่ะ อาจจะเป็นที่สมองที่ไตแล้ว ไม่ใช่เรื่องของการเรียกร้องความสนใจเลย
อ่า
อันนี้คือตัดออกไปได้เลย
ไม่เปอร์เซ็นต์ไอ้ไอ้เรื่องสมองก็เราตีว่าประมาณสักหนึ่งในสามหนึ่งในสี่อะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่าประมาณสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเรื่องไตก็ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วไปอีกอันก็คือเรื่องของกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนที่สาม
กระเพาะปัสสาวะเนี่ยส่วนที่สามก็คือกลางวันเขาก็เหมือนเด็กทั่วไป แต่ว่าตกกลางคืนแล้วเนี่ยกระเพาะปัสสาวะเจ้าเจ้าตัวกระเพาะปัสสาวะเนี่ยดันบีบตัวไวเกินแทนที่กลางวันเนี่ยเด็กจะไปปัสสาวะอาจจะต้องจุได้ประมาณสักสองร้อยซีซี
ค่ะ
แต่ตอนกลางคืนเนี่ยปรากฏว่าจุได้สักร้อยหรือร้อยห้าสิบ มันก็บีบตัวแล้วเงี้ยครับมันก็บีบตัวปัสสาวะด้วยที่นอนเห็นไหมฮะ
ก็เลยทำให้ ปัสสาวะรดที่นอนอย่างงี้นี่เอง
อันนี้ก็อาจจะเจอได้ประมาณสักสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นสาเหตุที่สาม ส่วนสาเหตุที่สี่เนี่ย มักจะเจอได้ร่วมๆกับสาเหตุทั้งสามโรคที่ว่ามา ก็คือเด็กมีเรื่องของการอุจจาระที่ผิดปกติ
ค่ะ อืม
อ่าเด็กเนี่ยโดยทั่วไปนะ อ่าเขาจะมีแนวโน้มเขาจะดื่มน้ำน้อยเพราะเขาจะสนุกกับการเล่น เขาจะไม่หิวน้ำเนาะเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นเขาก็จะดื่มน้ำน้อยงั้น แล้วเขาก็ไม่ค่อยกินผัก ไม่ค่อยกินผลไม้งั้นโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีภาวะท้องผูกได้ง่าย
ค่ะ
นั้นเด็กที่มีภาวะท้องผูกเนี่ยฮะ ก็จะทำให้มีโอกาสปัสสาวะรดที่นอนได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปทำให้ไอ้สามอาการข้างต้นที่ว่ามาสามสาเหตุที่ว่ามาข้างต้นเป็นมากขึ้นได้ด้วยครับ
ก็ยังส่งผลให้ทั้งสมอง
ครับ
ไต แล้วก็เพาะปะค่ะ
ลำไส้อ่าพวกพวกการขับถ่าย
เป็นไปด้วยกันทั้งระบบได้เลย
กระเพาะปัสสาวะ อ่าในหนึ่งคนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีแค่สาเหตุเดียว
ค่ะ
มีทั้งทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็ได้ครับอืม
อ๋อ ค่ะ พอจะทราบแล้วว่า
อืม
อ่า อย่างผู้ฟังที่ฟังอยู่แล้วก็คอยสังเกตลูกหลานว่า โตแล้วทำไมยังมีปัสสาวะรดที่นอนอยู่บ่อยครั้งอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของพัฒนาการด้านนี้
อ่า อ่า
อาจจะต้องเป็นเรื่องของการรักษาหรือต้องเข้ามาปรึกษาแพทย์แล้วด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ใช่ครับ
พอเราทราบในสาเหตุเนี่ย
อืม
เด็กคนหนึ่งที่มีอาการแบบนี้และไม่ได้รับการรักษา
ครับ
ส่งผลอะไรบ้างคะอาจารย์หมอคะ
อ๋อครับก็ ถ้าเราไม่พูดในวันนี้เราก็จะนึกรู้สึกว่า ก็ไม่เห็นเป็นไรปัสสาวะรดที่นอนก็ไม่เห็นมีอะไร
ค่ะ รอโตก็ค่อยๆปรับไป่
ใช ครับถ้าท่าน
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงแล้ว
มีบุตรหลานเนาะ อ่าหรือว่ามีลูกของเราเนี่ยหลานของเราเนี่ย เป็นปัสสาวะรดที่นอนขึ้นมาจริงๆนะ แล้วปัสสาวะรดที่นอนทุกคืนเนี่ยมันเป็นความสุขไหม เป็น <laughs> ความสุขไหม
แค่ฟังแล้วเหนื่อยล้าเลยค่ะ
อ่าที่ชัดเจนเลยคือหนึ่งเด็กจะนอนได้ได้แบบมีคุณภาพไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะการนอนเขาก็ไม่มีคุณภาพเขาอาจจะต้องลุกไปกลางคืนเพื่อที่ไป ไปเช็ดที่นอนอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับนอนไม่สนิทละอันเด็กนอนไม่สนิทก็สมองก็อาจจะพัฒนาการไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า พอพอเขานอนไม่ค่อยสนิทอ่าเขาปัสสาวะไม่นอนเขาไปเรียนหนังสือเขาจะง่วงไหมครับ
ง่วง
โอ้ง่วงครับเขาก็จะง่วง
ค่ะซึมง่วงแน่นอนค่ะ
ครูก็จะดุใช่ไหมว่าทำไมเธอต้องมาหลับที่เรียนเรียนก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
อืมค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่ามีปัสสาวะที่นอนเนี่ยทุกคืนเนี่ย พ่อแม่จะง่วงไหม
ง่วงตามกันไปทั้งบ้าน
พ่อก็จะง่วงเหมือนกันพ่อก็จะง่วงเหมือนกันนะฮะพ่อแม่ต้องต้องตื่นตามลูกไหมต้องตื่น
ค่ะ ตื่นค่ะ
ต้องเสียเงินเพิ่มไหม
เพิ่มค่ะ
ค่าอะไรค่าอะไร
ก็
อืม
ที่นอนก็น่าจะต้องที่นอนต้องใช
ก็ค่าที่นอนค่าซักค่าแพมเพิ่ร์สใช่ไหม
ค่ะ รายจ่ายก็จะเพิ่มเข้ามาอีก
อ่าใช่ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดห้องนอนนั้นเนี่ยไม่ได้นอนแค่เฉพาะน้องที่เป็นปัสสาวะที่นอนอย่างเดียวนะ สมมุติมีลูกอยู่ สามสี่ คนนะ นอนด้วยกันทั้งห้องเงี้ย
ส่ง
แล้วพอพอคนนี้ตื่นคนหนึ่งอีกคนต้องอีกสามคนต้องตื่นไหม
ค่ะ ตื่นกันทั้งบ้านค่ะ
เออมันก็วุ่นวายใช่ไหมเออก็วุ่นวาย
ส่งผลที่เหมือนจะเป็นเราอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆเองอะเป็นเรื่องธรรมชาติเดี๋ยวเด็กคนนึงโตขึ้นก็หายเองอาการนี้
อืม อืม ใช่
แต่พอ
อืม
พูดถึงถ้าเป็นทุกคืนขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
แล้วก็
เกิดความ
อันนี้คือเป็นอันที่เราเห็นง่ายๆเนาะแต่ว่าที่เราจะเห็นไม่ง่ายแต่ว่ามีจริงก็คือเด็กก็จะเกิดความมีความผิดปกติทางด้านอารมณ์จิตใจ
ค่ะ
อ่ามีความเครียด อ่าบางคนก็เป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ อือ
ขาดความมั่นใจขาดสมาธิ ก็คือเป็นคือมันจะเป็นขาดขาดความมั่นใจจริงๆนะเพราะว่า เราก็ว่าเราโตแล้วเนาะอายุแปดเจ็ดแปดขวบแล้วแต่ว่า
ค่ะ
เรายังปัสสาวะรดที่นอนอยู่อ่ะเขาเราจะมีความมั่นใจได้ไหม
อืมน่าน่าจะมีความ
เขาก็จะเป็นโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ขาดความมั่นใจ
จะขาดความมั่นใจในตัวเองไปเลยค่ะ
ใช่เขาจะไปเข้าค่ายกับเพื่อนสมมุติว่าค่ายลูกเสือ
ค่ะ
เขาเขาอยากจะไปเข้าไหม
อืมไม่ไม่การเข้าสังคมก็อาจจะลดน้อยลงด้วยแบบแบบนี้มีผล
อ่า ใช่ ครับอันนี้เนี่ยนี่จะเห็นว่าเป็นผลเสียที่มีกับเด็กแล้วมีจริงนะฮะมีจริงมีจริง
ค่ะ ในประเทศไทยของเราเองนี่มีจำนวนมากไหมคะคุณหมอคะ
ครับ จริงๆมีการศึกษาทั่วโลกนะฮะแล้วก็ของประเทศไทยก็มีการศึกษาของอ่าทางเอ่อมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับโดย
ค่ะ
ทางด้านอาจารย์หมอทางด้านพัฒนาการเด็กนะฮะเคยทำการศึกษาไว้เด็กในหลายโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ในในกรุงเทพนะครับโดยทั่วไปก็อายุที่เกินห้าขวบขึ้นไปก็เจอได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าควรจะต้องรักษานะครับ ควรจะต้องรักษาจริงๆอาจจะเจอมากกว่านั้น
ค่ะ
เพราะว่าการศึกษาที่เขาก็จำกัดอยู่เฉพาะบาง บางที่อะฮะ
ทำให้เห็นว่ามีอยู่จริง
อืม เอามีอยู่จริงครับมีอยู่จริง
มีมีอยู่จริงอย่างแน่นอน
อันนี้หมายถึงว่าในเฉพาะในเด็กเนาะ
ค่ะ
อ่า แต่ว่าในผู้ใหญ่ที่ถามมาตอนแรกก็เป็นได้ครับ
ใช่ค่ะ ผู้ใหญ่มักจะพูดคำว่า
อืม
เป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กปัสสาวะรดที่นอนแล้วถ้าผู้ใหญ่
ครับ ครับ ฮะ
มีอาการปัสสาวะรดที่นอน
ฮะ
อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะ
ครับ
มีอยู่จริงเช่นกัน
ก็ มีอยู่จริง แล้วก็มีสองพวกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พวกแรกก็คือเขาก็เป็นตั้งแต่เด็กมาแล้ว แล้วไม่หายสักทีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จน จนเป็นผู้ใหญ่เลยเนี่ย ก็เจอได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
เนาะ
ค่ะ
อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเด็กที่เป็นปัสสาวะรดที่นอนทั้งหมดนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ในประชากรทั้งหมดนะอ่า
ในในกลุ่มของเด็กที่เป็นปัสสาวะรดที่นอนค่ะ
อ่า ที่เป็นปัสสาวะรดที่นอนเนี่ย เจอได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไปจนถึงผู้ใหญ่
อื
นะครับ
ม
อ่า อีกที่เหลือก็คือเขาไปเป็นภายหลัง ที่เป็นภายหลังเนี่ย อ่า อาจจะมีจากสาเหตุอย่างอื่นนะครับ ที่เราอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
เช่น นอนกรน
ค่ะ
สาเหตุนอนกรนนะครับ เวลาที่เรานอนกรนหลับลึกเนี่ย มันจะทำให้ อ่า ฮอร์โมนในร่างกายนี่ผิดปกติ และทำให้ไตเนี่ยผลิตน้ำปัสสาวะเยอะผิด เยอะผิดปกติ ก็ทำให้เกิดภาวะปัสสาวะรดที่นอนได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีภาวะเช่น อ่า เป็นเบาหวานก็ได้นะครับ เป็นเบาหวานก็อาจจะไปทำให้มีปัสสาวะรดที่นอนได้
อื ม
เพราะว่าปริมาณปัสสาวะเยอะ แล้วก็การรับรู้ความรู้สึกของกระเพาะปัสสาวะก็ลดลงนะครับ หรือว่าไม่งั้นก็จะเป็นเรื่องของโรคลมชักก็ได้นะครับ
ค่ะ
เป็นโรคจริงๆที่เราเห็นปัสสาวะรดที่นอนติดจริงๆเขาเป็นลมชักในตอนกลางคืนก็ได้นะครับ เป็นท้องผูกเป็นอะไรพวกนี้ฮะ ก็หรือกระเพาะปัสสาวะทำงานผิดปกติจากโรคต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
ก็คือในวัยผู้ใหญ่เองอาจจะมีสาเหตุที่
อืม อืม
ชัดเจนกว่าเด็กหรือเปล่าคะ คือเราสังเกตได้ในวัยผู้ใหญ่เราสังเกตตัวเองได้ว่าทำไมเราถึงมีอาการนี้
ใช่ครับใช่ เออ ใช่
เอ๊ะ มีโรคอะไรที่เราอาจจะเป็นหรือเปล่า หรือเกี่ยวข้องกับยาตัวไหนหรือเปล่า
ครับคือปัสสาวะรดที่นอนเนี่ย โดย โดยตัวมันเองอาจจะเป็นได้ทั้ง ทั้งโรคเลย หรือว่าอาจจะเป็นทั้ง อ่า อาการที่ว่านำมาหาแพทย์แล้วไปเจอว่าเป็นโรคอื่นๆเนี่ยครับอืม
ก็คือไม่เคยรู้ว่าตัวเองมีโรคประจำตัวอะไรเลย
เช่นอาจจะไม่เคยรู้เป็นเบาหวาน
ค่ะ
มาด้วยปัสสาวะรดที่นอนอะไรเงี้ย
อืม ก็นำไปสู่
ใช่หรือเป็นพวกเอ่อ
โรคที่ คุณหมอวินิจฉัยได้เลย
สมองเสื่อมอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ อืมสมองเสื่อม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงในกลุ่มของผู้ใหญ่เองเนี่ยก็น่าจะมีความใกล้ชิดกับแพทย์ในเฉพาะโรคอยู่แล้วหรือเปล่าคะหรือว่ามันจะยิ่งไกลคะเขาจะอายหรือเปล่าในการที่จะต้องมาพบ
ครับ อา คือถ้ามันนาน ๆ เป็นครั้งไม่ค่อยมีปัญหานะ
แพทย์เนี่ยค่ะ
หมายถึงว่าปีหนึ่งเป็นสักครั้งคงไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลอะไรนะแต่ว่าโอ้
ไม่แปลกค่ะไม่กังวลค่ะ
เป็นทุกอาทิตย์เนี่ย หรือว่าเป็นอาทิตย์ละสองครั้งขึ้นเนี่ย อันนี้ต้อง ต้อง ต้องหาแพทย์เลยเนาะ
อ๋อ ต้องสังเกตตัวเองเลยนะคะ
อา ว่า เฮ้ย เราเป็นอะไรเงี้ยนะ แล้วมันจะดู ดูแบบตกใจมากเลยเนาะโตป่านนี้ยังปัสสาวะรดที่นอนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ตกใจ
อืม
ค่ะ เรามาคิดถึงว่า
อืม
ถ้าเราสังเกตตัวเองอาทิตย์หนึ่ง สองสาม ครั้งอะเราปัสสาวะรดที่นอนบ่อยขนาดเนี้ย
ครับ
ควรจะมาปรึกษาแพทย์แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ เพราะในวัยผู้ใหญ่เองเรารู้สึกตัวได้ดีมากกว่าเด็กนะคะ อาจารย์หมอคะ พูดถึงเราสามารถบังคับตัวเองได้ว่าตื่นมาเข้าห้องน้ำสิตื่นมาแต่เอ๊ะทำไมเรายังมีอาการปัสสาวะรดที่นอนอยู่
อืม อืม ครับ ใช่ ทีนี้ก็เลยวก
ต้อง
วกกลับมา อ่า ตอนแรกที่เราคุยเรื่อง วันปัสสาวะรดที่นอนว่าทำไมมันต้องมี
ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าในทางการแพทย์เนี่ยเราเข้าใจกันดีพอสมควรอยู่แล้วว่าปัสสาวะที่นอนเนี่ยไม่ใช่โรคแกล้งทำ
ค่ะ
มีสาเหตุชัดเจน แล้วก็ส่วนใหญ่รักษาหายได้นะแล้วก็ควรจะต้องรักษาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ในในแง่ของประชาชนทั่วไปอะครับ ในแง่ของพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเนี่ย หรือว่าแม้กระทั่งตัวเด็กเนี่ย อาจจะมองว่ามันมันเป็นโรคที่ไกลตัว หรือว่าเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษา หรือว่าไม่จำเป็นต้องรักษาเนี่ยไอการที่มีวันปัสสาวะรดที่นอนเนี่ยอย่างน้อยปีละครั้งเนี่ยเขาก็จะมาช่วยตรงจุดนี้ว่าช่วย กระจายประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ประชาชนเนี่ยได้ตระหนัก ถึงความสำคัญของโรคนี้นะครับเข้าใจ
ค่ะ
เสียทีว่าไม่ใช่โรคลึกลับอะไร
ใช่ค่ะ
อ่าอะไรเงี้ยก็ก็เนี่ยฮะคือที่มาของวันปัสสาวะรดที่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ โชคดีมากๆที่คุณหมอมาให้ข้อมูลของเราในเรื่องของวันที่มีอยู่จริงที่ชื่อว่าวันปัสสาวะรดที่นอนค่ะ เราทราบถึงสาเหตุ อาการก็มีชัดเจนแล้วว่าในผู้ใหญ่เองเนี่ยสังเกตตัวเองดูว่าในหนึ่งสัปดาห์คุณปัสสาวะรดที่นอนบ่อยครั้งแค่ไหน
ครับ
ค่ะ ในเด็กเองก็จนถึงเจ็ดขวบแล้วยังมีอาการเหล่านี้อยู่
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพาบุตรหลานมาพบแพทย์นะคะ ทำไมถึงต้องทำการรักษา คุณหมอก็แจ้งไปแล้วว่า การที่ไม่รักษาส่งผลเยอะมากตามมา
อืม
จากนั้นค่ะคุณหมอคะ เมื่อเราวินิจฉัยแล้วคุณหมอพบว่าเด็กคนนี้มีอาการของการปัสสาวะรดที่นอน ต้องรักษาวิธีไหนบ้างคะ
อืม อ๋อฮะส่วนใหญ่พอ คุณพ่อคุณแม่พามาพบหมอแล้วเนี่ยหมอก็อาจจะซักประวัติเนาะแล้วก็
ค่ะ
ตรวจร่างกายดูว่ามี ภาวะอย่างอื่นที่จะเป็นสาเหตุได้หรือเปล่านะฮะเช่น
ค่ะ
ดูเรื่องของกระดูกสันหลังอะไรผิดปกติไหมนะครับ ดูเรื่องมีลักษณะของโรคไตไหมนะครับ ดูหน้าท้องน้องมีกระเพาะปัสสาวะมันเป็นยังไงบ้างนะอุจจาระเป็นยังไงนะซึ่งส่วนใหญ่นะจะปกติจะไม่มีอะไรนะครับและเราก็จะส่งตรวจเพียงแค่อย่างเดียวนะครับส่งตรวจปัสสาวะส่งปัสสาวะไปส่งตรวจดูว่ามีการติดเชื้ออะไรหรือเปล่านะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่มีก็จะปกติอ่าจะปกติก็ก็จะให้การวินิจฉัยได้แล้วว่าเป็นโรคภาวะปัสสาวะรดที่นอนนะครับทีนี้ถ้ามีความสามารถพ่อแม่บางบางบ้านที่เขามีความสามารถจริงๆหรือเด็กมีความสามารถเนี่ย
ค่ะ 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 อ้าว ค่ะ
เราก็อยากจะให้จดเขาเรียกว่าจดบันทึกการปัสสาวะนะฮะ
อืม ค่ะ
จดว่าวันหนึ่งเนี่ยดื่มน้ำเข้าไป ตอนเวลาไหนบ้างแล้วก็กี่ซีซี
ค่ะ
แล้วก็ปัสสาวะเวลาไหนบ้าง กี่ซีซี
ค่ะ
และไอ้ตรงปัสสาวะที่นอนเนี่ยถ้าเป็นไปได้ ก็อาจจะต้องรบกวนให้ ให้ชั่งผ้าอ้อมด้วยครับชั่งไอ้แพมเพิร์สอะครับอืมชั่งแพมเพิร์สด้วยว่ามันมันหนักกี่ซีซีอะไรเงี้ยจากจากการจดบันทึกการปัสสาวะเนี่ยถ้าทำได้นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะเอามามาแยกได้ว่าสาเหตุของการปัสสาวะที่นอนเนี่ยเกิดจากสาเหตุของ อ่าไตผลิตน้ำปัสสาวะเยอะผิดปกติ หรือว่าเป็นสาเหตุอื่นเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็จะให้การรักษาได้ตรงมากขึ้น แต่ถ้าเกิดลำบากเนาะเอ่อฟังดูนี่เราฟังดูบอกไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
ค่ะ
แต่จริงๆมันก็ลำบากนะครับ
ค่ะ
บ้านบางบ้านก็ทำไม่ได้จริงๆ
มากค่ะ
หรือก็เด็กไม่ให้ความร่วมมือจริงๆเนี่ย ถ้าจดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถให้การรักษาไปก่อนได้ แล้วดูว่าได้ผลตอบสนองเป็นยังไง ถ้าตอบสนองดีก็ก็รักษาต่อไปแล้วก็ค่อยๆเอ่อให้ปรับตัวได้เนาะ แต่ถ้าเกิดไม่ดีแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงการรักษาได้นะครับ ส่วนการรักษาก็มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือการให้ความเข้าใจ
ค่ะ
ความรู้ความเข้าใจว่าการปัสสาวะปกติเป็นยังไง
ค่ะ
ผิดปกติเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็ที่น้องเป็นเนี่ยเอ่อเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มักจะเริ่มจากเอ่อพฤติกรรมบำบัดก่อนนะครับ ก็คือให้ดื่มน้ำให้เอ่อน้อยก่อนนอนนะครับเอ่อ
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้จะปัสสาวะรดที่นอนใช่ไหมครับ หรือบางบ้านเนี่ยเราจะเจอเลยให้กินนมแล้วก็นอนเลยเนี่ยฮะอันเนี้ยชัดเลย
ค่ะ อื ม
กินนมแล้วนอนเลยเนี่ยจะปัสสาวะรดที่นอนเลย เพราะว่านมเนี่ยทำให้ปัสสาวะเยอะขึ้น แล้วก็ทำให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยอาจจะบีบตัวไวขึ้นได้ หรือว่าเด็กบางคนชอบกินขนมเค็มๆกรุบกรอบอะไรช่วงบ่าย
อ
หรือเด็กที่มีท้องผูกก็ต้องไปไปเปลี่ยนแปลงตรงนี้
ืม
ถ้าตรงนี้เสร็จปุ๊บดีแล้ว
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าสามารถให้ดีขึ้นได้ ปัสสาวะรดที่นอนก็จะอาจจะดีขึ้นประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องใช้ยาอะไรเพิ่มเติม
อ๋อ เป็นการปรับพฤติกรรมเบื้องต้นก่อนเลยนะคะ
ใช่ครับเป็นการปรับพฤติกรรมก่อน
เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในเรื่องของการวินิจฉัยโดยทีมแพทย์แต่ละรายไป
อืม อืมก็คือมาคุยก่อน
มาคุยกับทีมแพทย์ก่อนค่ะ
อ่าแล้วเราก็สอนให้ไปปรับพฤติกรรม
ค่ะ
อ่า ก็อาจจะเหลือสักประมาณ สองในสาม หรือครึ่งหนึ่งที่ที่ปรับพฤติกรรมแล้วก็ยังไม่สำเร็จเนี่ย
ค่ะ
เราก็ค่อยมาเริ่มของการให้ยา หรือว่ามันมีสองแบบนะฮะ อ่าถ้าเป็นถ้าเราจดบันทึกการปัสสาวะแล้วเราพบว่าเกิดจากปริมาณปัสสาวะจากไตเยอะเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเป็นยายาทานก่อนนอนเพื่อลดปริมาณน้ำปัสสาวะจากไตนะครับ
อืมค่ะ
กินทุกคืนก่อนนอนเนี่ยครับ หรือถ้าเกิดเราเราเช็คแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของการหลับที่มันมันผิดปกติไงหลับหลับไม่มีคุณภาพเนี่ย เราก็จะแนะนำเขาเรียกว่าอ่านาฬิกาปลุกปัสสาวะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ ก็จะเป็นในขั้นตอนของการรักษาที่ขั้นกว่าช่วงแรกไปใช่ไหมคะช่วงแรกคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
อืม ใช่ครับ ใช่
ถ้ายังไม่หายยังไม่ดีขึ้น คุณหมอก็จะต้องดูมีวิธีการรักษาเฉพาะบุคคลไปอีกเช่นกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่พอกว่าจะมาถึงคุณหมอได้จริงๆบางบ้านเขาก็รักษาไปแล้วครับ
อืม ค่ะใช่
เขาก็รักษาด้วยการปลุกให้ไปปัสสาวะครับใช่ไหมแต่แต่เขาปลุกจนตาพ่อแม่เป็นแพนด้าไปแล้ว
ค่ะ แล้วอย่างงี้ <chuckles> ก็คือปลุกลูกปัสสาวะ
สมมุติว่าเขารู้ว่าจะปัสสาวะรดนอนสักสี่ทุ่ม
ค่ะ
กับตอนตีสองอ่ะเขาก็จะปลุกสองทีสักประมาณสักสามทุ่มครึ่งกับตอนตีหนึ่งครึ่งอะไรเงี้ยครับ
รักษากันเอง
อืม ใช่แต่ตอนหลังก็จะตาเริ่มเป็นแพนด้าก็คือจะจะจะง่วงนอนกันทั้งพ่อทั้งแม่อะไรเงี้ย
แล้ว ค่ะเพราะว่ากำลัง
อืม
นอนหลับสบาย ๆเนาะ
นะฮะ
ก็ต้องมาปลุกกัน ปลุกทีกันทั้งพ่อแม่ลูก
ใช่
โอ้ ทั้งบ้านเลย
ทั้งห้องทั้งบ้านอะไรเงี้ยฮะอืม
ค่ะ
หรืออ่ามีตีบางบ้านก็มีตีมีเขามีการศึกษาแล้วครับพบว่าสิ่งที่ ลงโทษเด็กมากที่สุดนะ
ค่ะ
เกิดจากการใช้ใช้คำพูดเนี่ยครับ และดูด่าว่ากล่าวเนี่ยครับ เยอะที่สุด แล้วก็ก็น่าน่าตกใจเหมือนกันเนาะว่าคนที่ทำการดุด่าว่ากล่าวมากที่สุดเนี่ยก็คือแม่
ค่ะ
จากการศึกษานะครับ จากการศึกษา
<chuckles> ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น
คุณแม่ก็เป็นคนทำความสะอาดหรือเปล่าคะอาจจะรู้สึกแบบ
เออ อ่าใช่ไงใช่ แล้วก็ก็ก็เนี่ยฮะถ้า
ค่ะ
เป็นเหตุที่ว่าควรจะต้องรักษามาหาแพทย์รักษานะครับ แล้วก็ทีนี้การปลุกให้เปิดปัสสาวะเนี่ยเอ่อมันก็มีทั้งแบบที่ปลุกกันเองนะที่ปลุกกันเองเนี่ยก็จะมีทั้งแบบถ้าเด็กโตหน่อยเนี่ยเขาก็จะตั้งนาฬิกาปลุกให้
ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กตื่นไปปัสสาวะเองนะฮะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ผลนะเด็กพวกนี้จะไม่ค่อยตื่นนะครับ อันที่สองก็คือว่าปลุกนาฬิกาโดยพ่อแม่นี่แหละโดยโดยพ่อแม่กับเด็กนี่แหละแล้วก็ไปไปพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
ไปพร้อมกันอ่าอันนี้ก็ที่สองเนาะก็ดีขึ้นไปหน่อยอ่าอันอันที่สามนะครับ
อืมค่ะ
อันที่สามนี่ดูดูไม่ค่อยดีเลย ก็คือพ่อแม่ปลุกตัวเองครับ แล้วก็ไปปลุกเด็กอีกทีหนึ่งอันนี้เราไม่ค่อยแนะนำนะฮะ
อืม ค่ะ
อ่าไม่ค่อยแนะนำอืม
ฟังฟังแบบนี้ได้ ได้ยินคุณหมอพูดแบบนี้เรานึกถึงความยากลำบากในแต่ละคืนมากเลยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนเนาะ
อืม
การนอนหลับเนี่ยสำคัญมาก และทั้งตัวเด็กเองและรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องตื่นกันทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะทำให้คุณภาพในการนอนเนี่ยแย่ลง ไม่ใช่การนอนที่มีคุณภาพอย่างแน่นอน ก็เลยทำให้มีโรคต่างๆ
ครับ
มีโอกาสป่วยได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่เอง
ครับ
ลูกเองก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นการรักษาการที่มองเห็นปัญหาได้เร็วและมารักษา มีการปรับพฤติกรรมโดยทีมแพทย์แนะนำเนี่ย น่าจะได้ผลดีที่สุดแล้ว
ก็จะเร็วกว่าเพราะว่า
เร็วกว่า
ที่บอกว่าที่เราบอกว่าเดี๋ยวก็หายเองก็ก็จะมีคนบอกว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะ
ค่ะ
<laughs> เมื่อไหร่ล่ะ
เจ็ดขวบแล้ว แปดขวบแล้ว
เราเราจะมั่นใจได้ไงว่าลูกลูกของเราหรือหลานของเราเนี่ยเขาจะหายตอนอายุสิบขวบเนาะเขาอาจจะไปหายตอนอายุสิบห้าแล้วมันจะดีไหมถ้าเขาจะหายตอนอายุสิบห้าทำไม
ค่ะ ค่ะ
เราน่าจะพามาพบแพทย์ก่อนไหมใช่ไหมอาจจะได้หายเร็วขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออหรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นอ่ายอดของภูเขาน้ำแข็งอ่ะซึ่งมันมีโรคซ่อนอยู่ข้างล่างนะฮะอาจจะเจอไม่บ่อยนะอ่าแต่ว่ามีได้นะฮะเช่นเป็นอ่าเป็นโรคโรคไตในเด็กใช่ไหมครับ
ค่ะ
โรคเบาหวานในเด็กโรคนอนกรนในเด็กโรคลมชักในเด็กหรือว่าแม้กระทั่งที่ที่ที่เราเจอได้บ้างนะครับก็คือเป็นเป็นภาวะที่เหมือนเด็กถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยฮะแล้วก็ไม่รู้จะจะแสดงออกยังไงก็แสดงออกก็มาปัสสาวะรดที่นอนออกมาเนี่ยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อืม
ทำให้เราได้มองในมุมที่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมดาค่ะ แวบแรกที่เราได้ยินคำนี้เราคิดว่าก็เรื่องปกติจำเป็นต้องมีวันปัสสาวะรดที่นอนโลกเลยเหรอ แต่พอได้คุยกับคุณหมอทำให้เราเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหาของโรคนี้ หรือเราสามารถป้องกันได้ไหม เรา เริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของการนอนการกินดื่มน้ำอย่างเงี้ยอย่างที่คุณหมอพูดเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยปรับใช้ในครอบครัวก่อนแล้วค่ะ
อืม ครับ
ตรงเนี้ยเราได้ไอเดียในการไปปรับใช้แต่ถ้าเกิดในเรื่องของการรักษายังไงก็ต้องแนะนำค่ะให้พบคุณหมอจะดีกว่าห้าขวบแล้วเจ็ดขวบแล้วยังไม่หายยังมีอาการปัสสาวะรดที่นอนก็ควรจะไปพบแพทย์ได้แล้วนะคะ
ครับ ครับ
รวมถึงในผู้ใหญ่เอง
อืม
ก็สังเกตตัวเองนะคะหนึ่งอาทิตย์ปัสสาวะรดที่นอนบ่อยมากก็ควรจะไปพบแพทย์เช่นกันวันนี้เราได้ข้อมูลดีๆเยอะมากเลยค่ะคุณหมอคะ
ครับ ครับ ครับ
คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ฟังที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่บ้างคะ
ครับ จริงๆก็ฝากไปเยอะแล้วเนาะ แต่ว่า
ค่ะ
อาจจะมีข้อมูลอีกนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่ามีปัสสาวะรดที่นอนแล้วจะไปพบใครนะครับ
ค่ะ
อ่า โดยทั่วไปก็มีคุณหมอหลายด้านที่ดูแลทางด้านนี้ที่ช่วยกันดูอยู่นะครับ ก็มีทั้งหนึ่ง อ่า คุณหมอเด็กนะครับ เด็ก คุณหมอเด็กทั่วไปนี่แหละครับนะ เด็ก คุณหมอเด็กทุกท่านเนี่ยดูแลเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของปัสสาวะรดที่นอนได้อยู่แล้วนะครับ หลังจาก อ่า คุณหมอเด็กดูแล้วก็อาจจะมีการส่งต่อนะครับ ให้ อ่า คุณหมอเด็กผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทางด้านอื่นๆต่อไป เช่นอาจจะเป็นกุมารแพทย์
ค่ะ
อ่า โรคไตนะครับ ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำปัสสาวะที่ไตมันผลิตเยอะผิดปกตินะครับ
ค่ะ
และมี เอ่อ กุมารแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านพฤติกรรมและการ เอ่อ พัฒนาการอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็จะเชี่ยวชาญทางด้านดูแลเรื่องของการปลุกปัสสาวะ การทำไง เอ่อ ปรับพฤติกรรมยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี อ่า คุณหมอทางด้านจิตเวชเด็กและวัยรุ่น
อื
อันนี้ก็จะ
ม
เชี่ยวชาญทางด้าน อารมณ์ความรู้สึกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นก็จะมีทางด้านคุณหมอศัลยกรรม ซึ่งก็จะมองว่า เฮ้ย เฮ้ย เกี่ยวอะไรกับศัลยกรรม ฟังมาดูก็ไม่เห็นมีอะไรผ่าตัดเลย ก็ก็ศัลยกรรมไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเสมอไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือคุณหมอทางด้านศัลยกรรมระบบปัสสาวะนะครับ ก็ทุกคนก็ดูแลในเบื้องต้นได้ แล้วก็ถ้าเหลือบากกว่าแรงอะไรก็จะ ก็จะส่งต่อให้ทางด้านศัลยกรรมระบบปัสสาวะเด็กอีก อีกทีหนึ่ง นั้นนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไปหาใครก็
ค่ะ
ก็คือหมอเด็กกับหมอระบบปัสสาวะนั่นเองนะฮะ ไปหาก่อนแล้วก็ถ้าเกิดเบื้องต้นแล้วไม่ดีขึ้นยังไงหรือไม่ได้การวินิจฉัยเขาก็จะส่งต่อเอง ก็ ก็แค่
ค่ะ
เอ่อ เปิดใจก้าวออกมาแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องกังวล เข้าใจว่าบางบ้านก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าบ้านนั้นเนี่ยเขาเคยพ่อแม่เคยเป็นอยู่แล้ว แล้วก็หายตอน เจ็ดแปด ขวบ เขาก็โอเค
ค่ะ
เขาก็เข้าใจได้ แต่บางบ้านเนี่ยพ่อแม่เนี่ยไม่เป็น อ่า
ค่ะ
อ่า หรือเป็นแล้วหายตั้งแต่อายุ สี่ ห้า ห้า หก ขวบเนี่ย ถ้าลูก เจ็ด ขวบเขาก็จะกังวลมากนะครับอืม
อื
กังวลมาก
ม
ก็แต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ก็ให้กำลังใจครับนะฮะ
ค่ะ
เป็นโรคที่ มีสาเหตุชัดเจน รักษา ได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
ค่ะ วันนี้โชคดีค่ะ ได้พูดคุยกับคุณหมอนะคะ ทำให้เราได้เอะใจและฉุกคิดขึ้นมาค่ะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ หรือเป็นเรื่องที่โตขึ้นก็หาย หรือผู้ใหญ่เองก็ไม่ต้องอายนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้จริงๆว่าอาการที่เราเป็นอยู่เนี่ยเกิดจากอะไร วันนี้โชคดีมากๆที่ได้มาพูดคุยกันค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หมอมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ฟังยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Telegram Instagram Podcast เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU นะคะ MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
Med C M U Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา